สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน ตอนนี้ถ้าเราเปิดข่าวต่างประเทศ สิ่งที่เราจะได้เห็นคือภาพของควันไฟที่พวยพุ่งขึ้นจากอาคารรัฐสภาในกรุงกาฏมัณฑุ เมืองหลวงของเนปาล ภาพของกลุ่มวัยรุ่น Gen Z ปะทะกับตำรวจปราบจลาจล ข่าวการลาออกของนายกรัฐมนตรี และตัวเลขผู้เสียชีวิตที่น่าตกใจ ไม่ต่ำกว่า 70 คน บาดเจ็บอีกเป็นพัน คำถามคือ มันเกิดบ้าอะไรขึ้นที่เนปาล จากประเทศที่เงียบสงบในอ้อมกอดของหิมาลัย ทำไมวันนี้ถึงลุกเป็นไฟ และทำไมหัวหอกของการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ ถึงเป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่ Gen Z วันนี้ผมจะพาทุกคนย้อนรอยเรื่องราวทั้งหมดครับ แต่เราจะเล่าแบบกลับหลัง จากเปลวไฟในปัจจุบัน ย้อนกลับไปหาเชื้อไฟที่ถูกสั่งสมมานานหลายสิบปี ไปเริ่มกันเลยครับ ปลายทางของความอดทน เปลวไฟในปัจจุบัน ภาพที่เราเห็นกันในวันนี้ คือภาพของความโกลาหลครับ รัฐสภาถูกเผา บ้านนักการเมืองถูกบุก นายกรัฐมนตรี KP โอลี ทนแรงกดดันไม่ไหวต้องประกาศลาออก กองทัพต้องออกมาควบคุมสถานการณ์บนท้องถนน มันคือภาวะที่ใกล้เคียงกับคำว่ารัฐล้มเหลว ทั้งหมดนี้คือน้ำมือของคนรุ่นใหม่ครับ กลุ่ม Gen Z ที่ออกมาบนท้องถนน ไม่ใช่แค่เรียกร้อง แต่เป็นการระเบิดความอัดอั้นตันใจที่พวกเขามีต่อประเทศนี้ แต่คำถามคือ อะไรทำให้เด็กหนุ่มสาวพวกนี้โกรธได้ขนาดนี้ อะไรคือฟางเส้นสุดท้าย เราต้องย้อนกลับไปแค่ไม่กี่สัปดาห์ก่อนหน้านี้ครับ ชนวนระเบิด จุดเริ่มต้นของไฟ เรื่องของเรื่องมันเริ่มจากเรื่องที่ใกล้ตัวพวกเรามากๆครับโซเชียลมีเดีย ลองนึกภาพตามนะครับ วันที่ 4 กันยายนที่ผ่านมา จู่ๆรัฐบาลเนปาลก็ประกาศแบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดีย 26 ตัวรวด Facebook Instagram WhatsApp YouTube คือแอปหลักๆ ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้หายไปหมดเลย รัฐบาลให้เหตุผลสวยหรูครับว่า แพลตฟอร์มเหล่านี้ไม่ได้จดทะเบียนกับรัฐบาล เลยต้องแบนเพื่อปราบปรามข่าวปลอม แต่สำหรับคนรุ่นใหม่ มันไม่ใช่แค่นั้นสิครับ ในประเทศที่การเมืองปิดกั้น เศรษฐกิจไม่มีความหวังโซเชียลมีเดียมันไม่ใช่แค่ที่เล่น ๆ แต่มันคือพื้นที่เดียวที่พวกเขาจะได้แสดงความเห็น ได้รับข้อมูลข่าวสารที่ไม่ถูกปิดกั้น และเป็นพื้นที่ที่พวกเขาจะวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลได้ โดยเฉพาะเรื่องคอร์รัปชัน พอรัฐบาลมาปิดพื้นที่ตรงนี้ มันก็เหมือนกับเอามือมาปิดปากพวกเขาครับ ความโกรธมันเลยระเบิดออกมา การประท้วงจึงเริ่มต้นขึ้น แต่การแบนโซเชียลมีเดียมันเป็นแค่เชื้อประทุเท่านั้นครับคุณผู้ชม ความจริงแล้ว ดินระเบิดมันถูกวางรอไว้ก่อนหน้านี้เป็น 10 10 ปีแล้ว ทีนี้เรามาดูกันครับ ว่าทำไมประเทศเนปาลถึงเปราะบางขนาดนี้ ผมขอสรุปเป็น 4 ปัญหาหลักๆ ที่กัดกินประเทศนี้มานานนะครับ ข้อแรก การเมืองที่ไร้เสถียรภาพ พูดง่ายๆ คือเก้าอี้ดนตรีทางการเมืองครับ ในช่วง 17 ปีที่ผ่านมา เนปาลมีนายกรัฐมนตรีมาแล้ว 13 คน คุณฟังไม่ผิดครับ 13 คน พอรัฐบาลชุดหนึ่งจะเริ่มทำอะไรสักอย่าง ก็ถูกเปลี่ยนตัวอีกแล้ว นโยบายไม่ต่อเนื่อง การพัฒนาประเทศไม่ต้องพูดถึงเลยครับ มันชะงักงันไปหมด ข้อ 2 มะเร็งร้ายที่ชื่อว่าคอร์รัปชัน ปัญหานี้มันฝังรากลึกไปทุกวงการครับ นักการเมืองถูกมองว่าเข้ามาเพื่อกอบโกยผลประโยชน์ ไม่ใช่เพื่อประชาชน โครงการต่างๆของรัฐก็เต็มไปด้วยการทุจริต คนเนปาลรู้สึกว่าไม่ว่าใครจะขึ้นมาเป็นรัฐบาลก็เหมือนเดิม ข้อ 3 เศรษฐกิจที่ไม่มีอนาคตสำหรับคนรุ่นใหม่ ตัวเลขมันฟ้องชัดเจนครับ อัตราการว่างงานของคนรุ่นใหม่ในเนปาลสูงถึง 21%หรือ 1 ใน 5 คนไม่มีงานทำ รายได้เฉลี่ยต่อหัวของทั้งประเทศ ตกเดือนละไม่ถึง 5,000 บาทด้วยซ้ำครับ เมื่อไม่มีงานในประเทศ และพวกเขาจะไปไหนกันล่ะ ก็ต้องไปทำงานต่างประเทศครับ ทุกวันนี้ 1 ใน 4 ของรายได้ประเทศเนปาลมาจากเงินที่แรงงานส่งกลับบ้าน มันสะท้อนว่าเศรษฐกิจในประเทศมันไปต่อไม่ไหวจริง ๆ และข้อสุดท้าย Nepo Kids ระบบอุปถัมภ์และเส้นสายของลูกหลานนักการเมืองครับ ในขณะที่คนรุ่นใหม่ส่วนใหญ่ของเนปาลกำลังเผชิญกับความเป็นจริงอันโหดร้าย หางานทำไม่ได้ จบการศึกษามาพร้อมกับอัตราการว่างงานที่สูงกว่า 20%รายได้น้อย ดิ้นรนกับค่าครองชีพด้วยรายได้ไม่ถึง 5,000 บาทต่อเดือน ต้องจากบ้าน มองไม่เห็นอนาคตจนต้องไปเป็นแรงงานในต่างประเทศ แต่ภาพที่พวกเขาเห็นบนฟีด Instagram หรือ Facebook กลับเป็นโลกอีกใบหนึ่งโดยสิ้นเชิง ซุปเปอร์คาร์บนถนนกาฐมัณฑุ ภาพรถหายากราคาแพงลิบลิ่ว จอดอยู่ในประเทศที่ถนนหนทางยังต้องการการพัฒนา แฟชั่นแบรนด์เนม การแต่งกายด้วยเสื้อผ้าและนาฬิกาหรู ซึ่งราคาของมันอาจมากกว่ารายได้ทั้งปีของคนทั่วไป ปาร์ตี้และทริปต่างประเทศ ภาพการใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย ในขณะที่คนส่วนใหญ่ของประเทศกำลังทุกข์ยากลำบาก ความแตกต่างสุดโขลนี้ไม่ได้สร้างแค่ความอิจฉา แต่สร้างความรู้สึกแปลกแยกและเจ็บปวด เหมือนเป็นการตอกย้ำว่า โลกของเธอกับโลกของฉันมันคนละใบกันแล้ว สิ่งที่ทำให้ประชาชนโกรธแค้น ไม่ใช่เพราะว่าคนกลุ่มนี้รวยครับ แต่ที่มาของความร่ำรวยนั้น เป็นที่ครหาอย่างยิ่ง ในสายตาของประชาชนทั่วไป นาฬิกาหรูเรือนนั้นคือเงินภาษี ที่ควรได้ถูกนำไปสร้างโรงเรียน รถสปอร์ตคันนั้นคือเงินจากโครงการสร้างถนนที่ถูกทุจริตไป ทริปยุโรปทริปนั้น คือโอกาสทางการศึกษาของเด็กยากจนที่หายไป ทุกโพสต์ที่อวดความหรูหรา จึงไม่ใช่แค่การอวดรวยครับ แต่กลายเป็นการประกาศชัยชนะของการทุจริต เป็นหลักฐานที่จับต้องได้ว่าระบบอุปถัมภ์และการคอร์รัปชันมันมีอยู่จริง และกำลังกัดกินอนาคตของพวกเขา ในอดีต ชีวิตของชนชั้นสูงอาจถูกซ่อนไว้หลังกำแพง แต่ในยุคดิจิทัลโซเชียลมีเดียได้ทลายกำแพงนั้นลง ความเหลื่อมล้ำถูกส่งตรงถึงมือ ความหรูหราฟุ่มเฟือยถูกส่งตรงมายังหน้าจอมือถือของประชาชนที่กำลังสิ้นหวังทุกวัน ตลอด 24 ชั่วโมง มันคือการย้ำเตือนถึงความอยุติธรรมที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ สร้างความโกรธแค้นร่วมกัน เมื่อคนหนุ่มสาวเห็นภาพเหล่านี้ พวกเขาไม่ได้รู้สึกโดดเดี่ยวอีกต่อไป แต่เกิดความรู้สึกร่วมกันว่า เราทุกคนกำลังโดนเอาเปรียบจากคนกลุ่มเดียวกัน โซเชียลมีเดียจึงเป็นพื้นที่รวมตัว และขยายความโกรธแค้นให้กระจายไปในวงกว้างอย่างรวดเร็ว ดังนั้นการอวดรวยของ Nepo Kids จึงเป็นเชื้อเพลิงชั้นดี ที่ทำให้ไฟแห่งการประท้วงลุกโชนรุนแรงมากยิ่งขึ้น มันเปลี่ยนความไม่พอใจในเชิงนโยบายที่ซับซ้อน ให้กลายเป็นความโกรธแค้นต่อคนที่เป็นสัญลักษณ์ของระบบที่ล้มเหลวได้อย่างชัดเจนที่สุด และเมื่อเราเอาทุกอย่างมารวมกัน คุณผู้ชมคงเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับ คนรุ่นใหม่ Gen Z ของเนปาลเติบโตมาในประเทศที่การเมืองวุ่นวาย ผู้นำคอร์รัปชัน และเศรษฐกิจไม่มีความหวังให้พวกเขา โซเชียลมีเดียจึงเป็นเหมือนหน้าต่างบานเดียวของพวกเขาที่เปิดไปยังโลกภายนอก ดังนั้น การลุกฮือครั้งนี้มันจึงไม่ใช่แค่การประท้วงเพื่อขอ Facebook คืนครับ แต่มันคือการต่อสู้เพื่อขออนาคตของพวกเขากลับคืนมา เปลวไฟที่รัฐสภาที่เราเห็นในวันนี้ มันถูกจุดขึ้นจากประกายไฟของการแบนโซเชียลมีเดียก็จริงครับ แต่มันลุกโชนขึ้นเพราะดินระเบิดแห่งความสิ้นหวังทางการเมืองและเศรษฐกิจที่สั่งสมมานานกว่า 10 ปี ณ วันนี้เนปาลได้นายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกเข้ามาบริหารประเทศชั่วคราวแล้วครับ แต่เส้นทางข้างหน้ายังคงไม่แน่นอนครับ ว่าพวกเขาจะก้าวข้ามวิกฤตครั้งนี้ไปได้อย่างไร และคุณผู้ชมล่ะครับ คิดว่าอนาคตของเนปาลจะเป็นอย่างไรต่อไป และรู้สึกว่าเรื่องราวของเนปาลคุ้นๆคล้ายกับประเทศใดหรือไม่ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ สุดท้ายนี้ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจและการติดตาม ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ